ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับ มาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนที่ติดตามอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในด้านการเก็บสะสมเหรียญนะครับดูไว้ฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับเพราะว่าแต่ละท่านนั้นก็อาจยังอาจยังจะไม่รู้ว่าเหรียญไหนที่ควรเก็บนะครับเพราะว่าแต่ละเหรียญนั้นมีจำนวนการผลิตที่เท่าไหร่มีความเป็นมาอย่างไงนะครับวันนี้ช่องอัดไทยก็จะนำข้อมูลมาฝากอีกเช่นเคยนะครับคนเรานั้นบางทีก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าเหรียญไหนบ้างที่จำนวนการผลิตมีน้อยมีมากและเหรียญไหนที่พอจะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญในอนาคตนะครับถ้าเรารู้ไว้ก็จะดีนะครับเพื่อจะได้เก็บถูกนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้น น่าเก็บขนาดไหนนะครับวันนี้เป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนนะครับก็จะนำมาฝากทุกคนนะครับเป็นเหรียญมาห้าบาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าพูดถึงเหรียญห้าบาทหมุนเวียนนั้นปีแรกของการผลิตก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ แรกๆนั้นจะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญห้าบาทของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าหมุนเวียนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั้น เป็นเหรียญกลมนะครับ เป็นชนิดกลมขนาดยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมเช่นกันนะครับ เหรียญนี้มีผลิตออกมาใช้อยู่สองปีนะครับมีปีสามสิบและก็ปีสามสิบเอ็ดนะครับเนี่ยครับเหรียญปีสามสิบเอ็ดนั้นก็ถือว่ามีราคาอยู่นะครับและก็น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับปีสามสิบกับสามสิบเอ็ดนี้นะครับถือว่ามีราคากว่าหน้าเหรียญอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับคิวเปอร์นิเกิลสอดไส้ทองแดงด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงนะครับ ชิดขอบก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับชิดขอบด้านขวาก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับเนี่ยครับตรงด้านหลังก็จะเป็นภาพ เรือหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ อพอต่อมา เพราะว่าเหรียญนี้มีความใกล้เคียงกับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับเพราะว่ามีตาเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เหมือนกันนะครับก็เลยมีการ ที่ว่าใช้จ่ายยากสำหรับประชาชนทั่วไปแยกแยะยากนั่นแหละครับก็เลยมาผลิตเป็นเหรียญใหม่นะครับในปีสามสิบเอ็ดก็ได้มาผลิตเป็นเหรียญ กระสาบหมุนเวียนที่เรารู้จักกันดีในทุกวันนี้นะครับนี่ครับ จากด้านหลังเป็นหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ก็มาเปลี่ยนเป็นเหรียญรูปแบบใหม่เป็นแบบเก้าเหลี่ยมวงในเก้าเหลี่ยมนะครับด้านหลังภาพประธานก็จะเป็น ภาพอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับเนี่ยครับด้านหน้าก็จะเหมือนเดิมนะครับเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าชิดขอบฝั่งซ้ายก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ชิดขอบฝั่งขวาก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ นี่นะครับขอบก็จะเป็นขอบเฟืองนะครับแต่ด้านในนั้นก็จะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับชิดขอบด้านบนเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับตรงกลางภาพประธานนั้นจะเป็นภาพอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนั่นเองนะครับแล้วก็มีเลขไทยและก็เลขอาราบิกห้าบาทนะครับเขียนไว้ตรงนี้นะครับปีสามสิบเอ็ดนะครับเป็นปีแรกที่นำออกใช้กับเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดเก้าเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าเหรียญแต่ละปีสำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าชนิดราคาห้าบาทแบบหมุนเวียนแบบนี้แบบเก้าเหลี่ยมนี้นะครับมีปีไหนบ้างที่น่าเก็บสะสมที่จะมีราคาในอนาคตนะครับก็มาดูกันเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับข้างๆเขากำลังก่อสร้างบ้านกันอยู่ก็จะเสียงดังไปนิดนึงนะครับ ปีแรก ในอันดับที่สิบนะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับนี่ครับขนาดเหรียญก็อย่างที่บอกนะครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ด้านในก็จะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับขอบเป็นขอบเฟืองนะครับเป็นเหรียญคิวเปอร์นิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับนี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับอยู่ในอันดับที่สิบนะครับ เนี่ยครับอันดับที่สิบนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับจำนวนการผลิตจะอยู่ที่ สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับนี่นะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วยี่สิบเจ็ดปีนะครับจากสามสิบหกถึงหกสิบสามก็ ยี่สิบเจ็ดปีนะครับ ก็ถือว่าจำนวนการผลิตเหรียญหมุนเวียนนั้นอยู่ที่ สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนั้นไม่เหลือเท่าเดิมแล้วนะครับยิ่งนับวันก็ยิ่งจะหายากลงไปทุกทีแล้วนะครับทุกวันนี้นั้นถ้าพูดถึงว่าการซื้อขายทาง ออนไลน์กันนะครับทาง Google ทางออนไลน์ที่เขาซื้อขายกันก็อยู่ที่ อาจจะสิบบาทสิบห้าบาทอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าว่าเปิดรับซื้อกันจริงๆนั้นยังไม่มีราคานะครับแต่ว่าการซื้อขายตามท้องตลาดที่ว่าเป็นการซื้อขายออนไลน์ทางฝากซื้อฝากขายกันนั้นก็อยู่ที่สิบบาทสิบห้าบาทอะไรประมาณนั้นหรือจะสูงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการซื้อขายการตกลงและก็สภาพของเหรียญนะครับแต่บอกว่าเก็บได้นะครับพบเจอเก็บไว้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับเพราะว่าอยู่ในอันดับที่สิบกับเหรียญที่ผลิตไม่เยอะนะครับกับปีสามสิบหกนะครับ และต่อมาปีที่สองนะครับ ในอันดับที่เก้านะครับ ก็คือปีสามสิบเอ็ดปีแรกของการผลิตนะครับนี่ครับปีสามสิบเอ็ดนี้นะครับอยู่ในอันดับที่เก้านะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพัน เหรียญนะครับทุกวันนี้ก็ไม่เหลือเท่าเดิมแล้วครับ อาจจะหาได้ ไม่ง่ายแล้วนะครับ ยิ่งนับวันก็ยิ่งจะลดน้อยถอยลงนะครับถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับนี่ครับ ราคาก็อย่างที่บอกนะครับมีซื้อขายทางออนไลน์ทางฝากซื้อฝากขายกันนะครับทาง Google นั้นก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับอยู่ที่สิบบาทสิบห้าบาทอะไรประมาณนั้นนะครับก็อย่างที่บอกจะสูงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็จะราคาสูงอยู่นะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นก็จะมีราคาอยู่นะครับสูงอยู่กว่านี้แน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเยอะนะครับนี่ครับปีสามสิบเอ็ดนะครับอีกหนึ่งปีที่น่าสะสมพบเจอเก็บไว้ได้นะครับแล้วก็ในอันดับที่แปดนะครับ อันดับที่แปดนั้นจะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับนี่ครับปีสามสิบสามนั้นอยู่ในอันดับที่แปดนะครับกับเหรียญหมุนเวียนห้าบาทนะครับ จำนวนการผลิตของปีสามสิบสามนั้นอยู่ สามสิบแปดล้าน ห้าพัน เหรียญนะครับสามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญกับเหรียญกระสาบ หมุนเวียนพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอยู่ในอันดับที่แปดนะครับถือว่าน่าสะสมนะครับ ราคาก็อย่างที่บอก สิบ บาท สิบห้า บาทที่เขาวางฝากซื้อฝากขายกันทางอ, ออนไลน์นะครับ ลองเข้าไปดูได้ทาง Google ตามเพจอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถามว่าในอนาคตมีราคาไหม มีราคากว่าหน้าเหรียญแน่นอนในอนาคตถ้าหายากแล้วก็ นับวันยิ่งจะน้อยลงนั้นราคาก็จะสูงขึ้นแน่นอนถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับกับปีสามสามครับอยู่ในอันดับที่แปดนะครับ แล้วต่อมา ในอันดับที่เจ็ดนะครับ ก็คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับเนี่ยครับ ปีสี่ห้านะครับ กับชนิดราคาห้าบาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ปีสี่ห้านั้นจำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับ ยี่สิบเก้าล้าน หกแสนหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับกับจำนวนการผลิตปีสี่ห้าอีกปีหนึ่งที่น่าสะสมนะครับอยู่ในอันดับที่ เจ็ดนะครับ เนี่ยครับถามว่าตอนนี้ยังมีราคาไหมถ้าบอกว่า เปิดตลาดหรือการซื้อขายนั้น ถ้าตลาดจริงๆนั้นยังไม่ได้ซื้อขายกันนะครับแต่ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับแต่ในการซื้อขายทางออนไลน์ฝากซื้อฝากขายกันก็มีราคาอย่างที่บอกสิบ ยี่สิบ สามสิบนะก็ขึ้นอยู่แต่ความชอบของแต่ละคนและก็สภาพของเหรียญที่จะตกลงกันกับคนซื้อคนขายนะครับ นี่นะครับกับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อยู่ในอันดับที่เจ็ดครับแล้วก็มาอีกเหรียญต่อถัดมานะครับ ทานโทษนะครับเหรียญถัดมานั้นก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับนี่ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนี่ครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังนั้นจะ เป็นรูป อุโบสถวัดเบญจมบพิตรปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าอยู่ในอันดับที่หกนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับนี่ครับ เหรียญหมุนเวียนนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านสี่หมื่นแปดพัน อ่า สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมพบเจอเก็บไว้ได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญ ที่น่าเก็บนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในอันดับที่ หกนะครับกับเหรียญปีสามเก้านี้นะครับ แต่ปีสามเก้านี้ก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับนั่นก็คือเหรียญไหนรู้ไหมเหรียญกาญจนาครับนี่ครับปีสามเก้าเช่นกันนะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับปีสามเก้านะครับพิเศษนั้นปีสามเก้าเหรียญนี้ จำนวนการผลิตจะเยอะกว่าเหรียญหมุนเวียนอีกนะครับเพราะว่าปีสามเก้า กาญจนาภิเษกนี้จำนวนการผลิตอยู่มากถึงห้าสิบสองล้านนะครับเนี่ยครับห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน สิบห้าเหรียญนะครับเนี่ยถือว่าผลิตเยอะนะครับเป็นเหรียญที่ลึกนะครับแต่ว่า ผลิตเยอะกว่าเหรียญหมุนเวียนปีสามเก้าปีเดียวกันซะอีกเลยครับเนี่ยครับ ต่อมาในอันดับที่ ห้านะครับ อันดับที่ห้านั้นก็จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้อยู่ในอันดับที่ห้าก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ พบเจอเก็บได้นะครับจำนวนการผลิตนั้น อยู่ที่เกียรติล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันเหรียญนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่เกียรติล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันเหรียญนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมกับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญแน่นอนในอนาคตนะครับอนาคตดีแน่นอนพบเจอเก็บไปได้นะครับ ราคาซื้อขายที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันก็มีตั้งแต่ สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการตกลงที่จะซื้อขายกันนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นก็จะแพงขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับอยู่กับการตกลงการซื้อขายนะครับถ้าเป็นเหรียญตามสภาพเลยนะครับ กับเหรียญปี สี่หนึ่งนะครับอยู่ในอันดับ ที่ห้านะครับ แล้วก็ มาอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่นั้นก็เป็นเหรียญ ปีห้าหนึ่งนะครับปีห้าหนึ่งนั้นมีอยู่สองแบบนะครับแบบบาง และก็แบบหนานะครับ สำหรับแบบบางนะครับที่ผมถืออยู่นี้นะครับอยู่ในอันดับที่สี่นะครับจำนวนการผลิตของเหรียญบางปีห้าหนึ่งนั้นมีอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญบางนะครับปีห้าหนึ่งนะครับที่น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ แล้วก็ปีห้าหนึ่งนั้นมีการผลิต ก็คือ เป็นเหรียญหนากับเหรียญบางนะครับเหรียญบางจะพระเศียรใหญ่นะครับแล้วก็เหรียญหนานั้นเดี๋ยวให้ชมนะครับนี่ครับเหรียญหนา เหรียญแบบหนานั้นจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับเนี่ยครับเป็นเหรียญรุ่นเก่าก็จะพระเศียรเล็กนะครับ ฝั่งนี้จะพระเศียรใหญ่ฝั่งนี้จะพระเศียรเล็กครับพระเศียรเล็กเหรียญหนานั้นเอ่อพระเศียรเล็กเหรียญหนานั้นจำนวนการผลิตจะเยอะอยู่นะครับปีห้าหนึ่งมีมากถึงสองร้อยยี่สิบล้านนะครับ สี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญนะครับสำหรับเหรียญหนานะครับแต่เหรียญบางนั้นผลิตอยู่แค่หกล้านกว่าเหรียญเองนะครับ ก็ถือว่าเหรียญบางน่าเก็บแล้วก็พูดถึงก็น่าเก็บทั้งสองเหรียญนะครับหรือจะขายกันเป็นคู่ก็ได้นะครับสามารถ วางขายกันหรือแพ็คขายกันเป็นเหรียญหนากับเหรียญบางปีห้าหนึ่งก็ได้นะครับทั้งสองเหรียญนั้นก็เก็บได้ทั้งสองเหรียญนะครับแต่เหรียญที่มีราคา น่าสะสมก็คือจำนวนการผลิตที่น้อยก็คือเป็นเหรียญบางนะครับเป็นเหรียญห้าหนึ่งแบบบางอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับ ราคาก็อย่างที่บอกนะครับถ้าพูดถึงซื้อขายกันตามท้องตลาดหรือว่าตามไอ้นั่นทั่วไปนี่ เปิดซื้อกันแล้วยังก็ถือว่ายังนะครับแต่ว่าถ้าซื้อขายกันในเว็บผ่านทางฝากซื้อฝากขายกันก็จะซื้อขายกันอยู่นะครับ มีให้เห็นอยู่นะครับตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ บาทสี่สิบ บาทก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับกับปีห้าหนึ่งเหรียญบางนะครับ ก็เข้าไปชมได้นะครับทุกคนสามารถเข้าไปชมได้ในเว็บซื้อขายของออนไลน์ทั่วๆไปนะครับหรือตามเพจนะครับก็เข้าไปหาดูได้นะครับและต่อมานะครับก็เป็นอันดับที่สามก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับฐานโทษนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ บางนะครับปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับพบเจอเก็บสะสมได้นะครับปีห้าสามนี้ผลิตอยู่แค่ สองล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญนะครับปีห้าสามเหรียญบางนี้นะครับนี่ครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญปีห้าสามนะครับ นี่ครับแต่ปีห้าหนึ่งจะมีอยู่สองแบบแบบพระเศียรใหญ่และก็แบบพระเศียรเล็กมีแบบหนากับแบบบางนะครับ มีการผลิตใหม่เป็นแบบเหรียญพระเศียรใหญ่นี้ก็คือเริ่มปีห้าหนึ่งนะครับปีห้าหนึ่งจะมีอยู่สองแบบอย่างที่บอกผ่านไปนะครับ นี่นะครับปีห้าสามนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่น่าสะสมพบเจอเก็บไว้ได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงว่าตามท้องตลาดออนไลน์ทั่วไปที่เขาฝากซื้อฝากขายกันนั้นใน Google นั้นนะครับทั่วๆไปนะครับเห็นเขาฝากซื้อฝากขายกันอยู่ตั้งแต่ตามสภาพนะครับก็อย่างที่บอกครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับ เขาขึ้นอยู่สภาพนะครับ กับสภาพเหรียญจะสูงกว่านี้หรือจะถูกกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและการตกลงซื้อขายนะครับของแต่ละบุคคลนะครับและก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับการซื้อขายนั้นก็ ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลกับการตกลงซื้อขายกันนะครับก็เลยนำมาบอกกันนะครับนี่เป็นอันดับที่สามนะครับอันดับที่สองก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ชมนะครับอันดับที่สองนั้นเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนั้น จำนวนการผลิตนั้น มีอยู่แค่ หลักแสนเองนะครับก็คือมีอยู่แค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับก็ถือว่า เป็นอีก เหรียญที่น่าสะสมกับเหรียญห้าบาทหมุนเวียนนะครับเพราะว่ามีราคาที่สูงอยู่นะครับตั้งแต่ หลักสี่ร้อย จนสูงขึ้นถึงหลักพันเลยก็ว่าได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพและการตกลงซื้อขายกันนะครับกับปีสี่หกนะครับ อยู่ในอันดับที่สองนะครับแล้วก็ ปี สี่สิบ นะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครับปีสี่สิบนั้นนะครับก็จะมีการซื้อขายสูงมากเลยนะครับ และเพราะว่ามีจำนวนการผลิตอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะเหลือกี่เหรียญกันแล้วนะครับที่ที่ไล่ๆมานี่ก็ ไม่เหลือเท่าเดิมทั้งนั้นทุกเหรียญนะครับทุกพศที่ไล่มานี่ก็ไม่เหลือเท่าเดิมแล้วนะครับยิ่งจะเหลือน้อยลงไปทุกทีนะครับอย่างปีสี่สิบนี้การซื้อขายนั้นก็มีอยู่ สามพัน ตั้งแต่ สามพัน นะครับขึ้นอยู่สภาพนะครับตั้งแต่ สามพัน จนถึง หนึ่งหมื่น หรืออาจจะทะลุขึ้นถึง หมื่นเอ็ด หมื่นสอง ก็ได้นะครับหรือจะสูงกว่านั้นก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงครับเพราะว่าถือเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกเหรียญหนึ่งกับปีสี่สิบ เป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเพราะมีจำนวนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญเองนะครับถือว่าเป็นเหรียญในอันดับที่หนึ่งของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและมีราคาสูงเลยครับทุกเหรียญที่บอกมาก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมทั้งนั้นนะครับพบเจอก็เก็บไว้ได้นะครับในอนาคตนั้นดีแน่นอนนะครับกับเหรียญห้าบาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าคลิปนี้ก็ได้นำมาบอกกันนะครับว่ามีเหรียญไหนบ้างพศไหนบ้างที่น่าสนใจและก็น่าสะสมพบเจอเก็บได้นะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยกับช่องอัดไทยนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนนะครับฝากกดติดตามไว้และก็กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม